ลีลาดีไม่แพ้หน้าตาไม่เสียทีที่ปะยี่ห้อพระเอกใหม่ค่ายจันยี่สิบห้าผ่านการคัดสรรจากสายตาเหี่ยวฝั่งเพชรของคุณแดงสุราง และดูท่าว่าจะรุ่งสุดๆ เพราะแฟร์กันโดนอาคาซานซ้อมลูกคอฝึกเซิง เตรียมตัวมาเข้าฉากแรกของละครมิสเตอร์บ้านนามาเป็นอย่างดี ยิ่งได้บรรยากาศสวยเขียวขจีของทุ่งนานครนายก และพี่ๆทีมงานลูกอีสานช่วยบิ้วภาพน่ารักที่ผ่านเลนส์กล้องเลยยิ่งน่ามองอ้าวแม่ยกกองเชียร์แฟนคลับพร้อมเทใจให้แม่เหล็กคนใหม่ของช่องสามคนนี้หรือยังคะ
Hello Hello I am Mister บ้านนา ฉากนี้ก็จะเป็นแบบฉากเปิดตัวครับ ตอนแรกเลยครับที่ตัวละครจิมมี่อะครับ ก็มาเต้นอยู่กลางทุ่งนาครับ เต้นแล้วร้องไปด้วยครับ เรื่องร้องเพลงก็ฟังทุกวันอยู่แล้ว เพลงของเราอ่ะชื่อมิสเตอร์บ้านนา ก็ต้องฟังอยู่แล้ว ต้องฝึกร้องไป เรื่องเต้นก็มาพึ่งกับทีมงานที่อยู่ตรงนี้ก็อาจจะมีอย่างนี้หน่อย <laughs> อะไรประมาณนี้ยังไงก็ขอฝากผลงานของแฟนนะครับมิสเตอร์บ้านนานะครับ แล้วเอ่อขอให้ทุกคนรักผมไม่ต้องมาก น้อยๆก็ได้แต่ว่านานๆนะครับ